สวัสดีค่ะ น้องแทมมี่นะคะ วันนี้นะคะ น้องแทมมี่ก็จะมาอ่านมาตรากลนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำ ฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ เริ่มเลยนะคะ เบิกบาน บ้านเรือน เขื่อนดิน หินอ่อน ทอนเงิน เชิญชวน สวนผัก จักสาน การบ้าน ราคา ร้านค้า กังหัน ปัญญา อาหาร ผ่านพ้น ต้นสน ดน ดนตรี อีขาน บานชื่น ยืนยัน สัญญาณ อ่านเขียน เพียร ขยัน วันเพ็ญ เต้นรำ ชำนาญ การคูณ ปูนปั้น อัญชัน วันจันทร์ สัญญา เอาอีกหนึ่งรอบนะคะ น้องจะมีอ่านผิดหนึ่งคำนะคะ เดี๋ยวน้องจะเอาอีกหนึ่งรอบนะคะ เบิกบาน บ้าน เรือน เขื่อนหิน เขื่อนดินนะคะไม่ใช่เขื่อนหินน้องจะไม่อ่านผิด เขื่อนดิน หินอ่อน ทอนเงิน เชิญชวน สวนผัก จักสาน การบ้าน ร้านค้า กังหัน ปัญญา อาหาร ผ่านพ้น ต้นสน ดนตรี ปีขาน บานชื่น ยืนยัน สัญญาณ อ่านเขียน เพียงเพียรขยัน วันเพ็ญเต้นรำ ชำนาญการคูณปูนปั้น อัญชันวันจันทร์สัญญา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแทมมี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง teera สี่เจ็ด ตรงนี้ กระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ